สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะสำหรับ episode นี้นะคะ วงเล็บไว้ตัวเป้งๆเลยว่าเป็นบทละครนะคะ มีการพูดคุยกันบนเวยป๋อค่ะ ก็มีผู้ที่ตั้งเป็นบทความไว้นะคะ ว่าเออเดี๋ยวบทละครนะ เดี๋ยวมันจะต้องเห็นแบบนี้แบบนี้ผ่านหน้าจอนะคะ หวานก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่ามันก็มีจุดที่แตกต่างไปจากในนิยายต้นฉบับนะคะ แต่ว่าพวกเราก็ชินกันแล้วแหละแหมดูละครจีนมาจนถึงผ่านนี้แล้วนะคะ มันไม่มีเรื่องไหนที่จะเอาบทประพันธ์มาแบบเป๊ะๆๆนะคะ บางเรื่องก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยนะคะ เปลี่ยนแม้กระทั่งตัวพระเอกไปเลยก็มีค่ะ ให้เป็นคนอื่นในในนิยายมาเป็นพระเอกแทนก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ฟังไปเพลินๆนะคะ เพราะอย่างไรก็ตามเวลาที่ละครมัน on air มาเนี่ย พวกเราก็ต้องไปดูอยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะ สำหรับบนเวยป๋อพูดถึงบทละครในช่วงในช่วงที่มันจะเกิดดราม่าเนี่ยว่าอย่างไรบ้างนะคะ ก็มีการ พูดถึงนะคะ สรุปเป็นประเด็นสำคัญคือหลิงอี้ตัวของหลิงอี้จะได้รับรู้ชาติกำเนิดของหลิงปู้อีนะคะ จากการเผลอพูดออกมาของฮั่วจินฮวาค่ะ ดังนั้นเนี่ยหลิงอี้ก็เลยได้ทำการเริ่มวางแผนที่จะฆ่าหลิงปู้อีอยู่แล้วนะคะ โอ้โห เรื่องราวถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะเข้มข้นขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าทางหลิงอี้ก็ตั้งใจที่จะกำจัดหลิงปู้อีอยู่แล้วนั่นเองค่ะก็ฮั่วจินฮวาจริงๆแล้วก็ในฐานะอานะคะ ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าในช่วงเวลาหลายๆปีเลยเป็นแบบเอ่อเกินสิบปีนะคะ ที่การดูแลหลิงปู้อีมา แล้วก็การที่บ่มเพาะหลิงปู้อีมาเนี่ย ก็คือเธอก็มีความยากลำบากมาก แม้กระทั่งการที่ต้องแกล้งบ้านะคะ แต่ในละครตอนนี้ก็คือยังไม่ได้พูดถึงว่าแกล้งบ้าอะไรเลยเนาะ ก็พูดถึงว่านางเสียสติไปนะคะ ดูเหมือนบ้าเอางี้ค่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ก็น่าจะเปิดเผยแหละว่านางแกล้งทำเป็นบ้าแล้วก็แกล้งโง่นั่นเอง เพราะว่าเหตุผลคือนางจะได้ไม่ต้องไปเผชิญหน้ากับหลิงอี้ผู้โหดเหี้ยม แล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าทำให้หลิงปู้อีได้รับความคืออันตราย ถ้าเกิดว่าไปอยู่จวนเดียวอยู่บ้านเดียวกับหลิงอี้ เดี๋ยวก็ใกล้ชิดเกินไป ก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะรู้ว่าคนนี้ไม่ใช่ลูกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ บนเวยปอเขียนไว้ว่าน่าเสียดายที่ในพล็อตละครเนี่ยต่อมาฮั่วจุนฮวาเนี่ยก็จะยังคงมีความโชคร้ายอยู่นะคะ ที่ดันลั่วไหลค่ะ คือปากของนางนะคะ ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของหลิงปู้อีก็เลยทำให้เรื่องนี้นะคะ หลิงอี้รู้ค่ะ หลิงอี้ก็เลยเปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะคะ ก็เปลี่ยนใจทันทีคือเขาจะต้องฆ่าหลิงปู้อี ซึ่งเรื่องนี้เขาก็ได้วางแผนอย่างรอบคอบเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หลิงอี้ก็เข้าใจเหตุผลต่างๆแล้วที่แบบว่าเออทำไมนะจักรพรรดิเหวินเนี่ยถึงรักหลิงปู้อีมากๆเลยนะคะแต่จริงๆแล้วหลิงอี้คิดไปเนาะคิดไปเรื่อยๆค่ะคิดไปก่อนคือคิดล่วงหน้าไปเรื่อยเลยนะคะจริงๆแล้วฮ่องเต้ท่านยังไม่รู้ค่ะเพียงแต่ว่าเขานั่นแหละเป็นผู้ที่คิดไปเพราะว่าแต่ก่อนก็คือครอบครัวของตระกูลฮัวกับตระกูลเหวินมีความใกล้ชิดกันมากนั่นเองนะคะแล้วพอเขามารู้ว่าหลิงปู้อีเป็นทายาทคนเดียวที่มีชีวิตอยู่ของตระกูลฮัวเนี่ยก็ทางด้านฮ่องเต้จงต้องรู้สึกผิดแน่ๆเลยถึงให้เขาใหญ่คับประเทศขนาดนี้คือเป็นสิ่งที่หลิงอี้คิดไปเองหลิงอี้ก็ไม่รู้ความจริงค่ะคือเขาประมวลจากเหตุการณ์ที่หลังจากที่ฮั่วจินฮวากลับมาแล้วเนี่ยแล้วฮั่วจินฮวาเป็นแบบนี้ก็คือเป็นเป็นบ้าเนี่ยนะคะแล้วหลิงปู้อีก็ถูกรับตัวเข้าวังเลยแล้วก็เลี้ยงดูโดยท่านจักรพรรดินีเฉือนได้รับการศึกษาคือทุกอย่างได้รับอย่างดีหมดก็คือหลิงอี้ก็คิดไปเองซึ่งมันเป็นความแตกต่างมากๆเลยนะคะก็คือไม่ยอมให้ลูกไปอยู่กับเขานั่นเองอ่ะเขาก็คิดไปนะคะและที่แค้นสุดขีดก็คือหลิงอี้ไม่ได้คาดหวังว่าลูกชายของเขาจริงๆอ่ะดันแบบว่าตายในวันนั้นซะแล้วซึ่งวันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่หลิงอี้เป็นผู้ที่ที่ร่วมมือด้วยนะคะไปแล้วก็เป็นผู้ที่ฆ่าตระกูลหัวแล้วก็ฆ่าผิดไปฆ่าลูกตัวเองเพราะว่าคนของเขาเหมือนกับว่าเห็นเสื้อผ้าซึ่งเป็นเสื้อผ้าของฮั่วอู่เสียนอยู่นะคะก็เลยจัดการฆ่าแล้วก็เขาก็เอ็นดูแล้วก็รักนะคะหลิงปู้อีตัวปลอมมาเป็นเวลาแบบยี่สิบปีเลยโอ้ยมันเป็นลูกชายของศัตรูนี่หว่านะคะหลิงอี้ก็เลยแค้นมากๆโอ้โหถ้าพล็อตเรื่องนะคะเป็นอย่างที่เว่ยป๋ออธิบายมานี้ก็เข้มข้นดีนะคะหวานว่าก็คือมันก็จะเป็นการรบที่ดุเดือดค่ะก็ไม่ใช่เฉพาะหลิงปู้อีจะไปฆ่าหลิงอี้แบบแบบที่หลิงอี้ไม่รู้ตัวนะคะ <laughs> เป็นการว่าคือหลิงอี้ก็เตรียมตัวเช่นกันที่จะแบบว่าฆ่าหลิงปู้อีแล้วก็ไม่ไม่ยอมพลาดโอกาสคือระวังตัวอยู่ตลอดเวลานะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะได้เห็นฉากนี้กันในสัปดาห์หน้านะคะโอ้ยฉากนี้เป็นฉากไฮไลท์เลยเดี๋ยวเราต้องดูว่าอูเหลยนะคะน้องอูเหลยของพวกเราเนี่ยจะแบบว่า มีความถ่ายทอดนะคะบทบาทนี้ออกมาได้อย่างไรแต่เรื่องนี้เหมือนสร้างมาให้น้องให้น้องเขาได้แบบว่าเติบโตเลยนะคะน้องลีโออูเนี่ยค่ะขึ้นมาในในยืนอยู่บนแถวหน้าของการเป็นพระเอกของซีรีส์จีนอย่างจริงจังมากๆเลยนะคะ <laughs> เรื่องนี้นะคะถือได้ว่าระเบิดสุดๆเลยค่ะบูมเลยนะคะดีใจกับน้องด้วยนะคะน้องลีโอนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านดูละครกันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ช่วงดราม่าเดี๋ยวเราก็จะจับมือแล้วก็ดึงไปด้วยกันนะคะใครไม่กล้าไปต้องดูนะเราต้องดูทุกตอนนะคะเราต้องไม่ข้ามค่ะดราม่าน่าจะแป๊บเดียวแหละแต่ว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะหลายตอนอยู่เนาะ ก็ทำใจนิดนึงแล้วกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานใหม่ใน episode ถัดไปนะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวค่ะเป็นเรื่องราวของหลังจากที่หลิงปู้อีกลับมาจากการเนรเทศนะคะก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นอ๋องนะคะเออไปฟังเรื่องราวดีๆกันบ้างค่ะปลอบโยนหัวใจไปนะคะ แอดหวานก็แทงใจทุกท่านไปฉึกหนึ่งแล้วก็เราก็รักษากันไปนะคะก็ประคับประคองกันไปค่ะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ